สวัสดีทักทายยามค่ำอีกเช่นเคยจ้ะทุกคนอ่าสำหรับคืนนี้นะคะก็เป็นคืนวันที่สิบห้านะคะเราก็เดินทางมาถึงเอ่อครึ่งเดือนแล้วนะคะสำหรับซีรีส์หยุดใช้ครีมบัวหิมะเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะอ่านี่อัปเดตผิวหน้า เห็นกันชัดๆเลยนะคะนี่คือเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรรอยฝ้าเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เข้มขึ้นสักเท่าไหร่นะคะเห็นไหมแต่ก็จะมีแบบมองเห็นบ้างอย่างที่พี่นุชบอกว่าฝ้าเนี่ยถ้าเราเป็นแล้วมันจะไม่หายขาดจากเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเหมือนโรคประจำตัวพวกความดันเบาหวานไขมันที่เราต้องกินยาควบคุมอยู่ตลอดการที่เราทาครีมเพื่อผลัดเซลล์ผิวลดการผลิตเม็ดสีมันก็จะเป็นการเหมือนการที่เรากินยาโรคประจำตัวทุกวันใช่ไหมแต่พอเราหยุดเนี่ยมันก็มีบ้างแต่ถามว่าเอฟเฟกต์อย่างอื่นนะคะสิวอะไรเอ่ยใดไม่มีนะคะเห็นไหมทั้งทั้งที่ช่วงเนี้ยนะพี่นุชนอนดึกมากนะคะนอนดึกมากเอ่อเกินเกินห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวันอะเนี่ย นะคะก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรใดๆนะคะแล้วก็จะบอกว่า <laughs> เมื่อวานหลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จก็คือเอ่อกินข้าวแล้วก็อาบน้ำเลยก็ซึ่งเวลาค่อนข้างค่อนข้างเร็วแล้วเออไม่ใช่กินข้าวอาบน้ำเลยทำกับข้าวเสร็จใช่ไหมไปอาบน้ำอาบน้ำออกมาก็มานั่งกินข้าวเลยแล้วก็คือลืม <laughs> ลืมที่จะทาอะไรไม่ได้ก็คือไม่ได้ทาอะไรเลยกะว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนอนค่อยมาทาปรากฏว่ากินข้าวเสร็จไปเอ่อได้สักพักก็นั่งปั่นงานพอปั่นงานเสร็จก็นอนเลยไม่ไม่ได้ทาอะไรใดๆจนกระทั่งเนี่ยตอนนี้นะคะก็คือเช้าก็ไม่ได้ล้างหน้า <laughs> เช้าก็แพ็คงานต่อทำงานต่อไม่ได้ล้างหน้านะคะก็เลยเนี่ยเพิ่งจะได้มา อาบน้ำตอนค่ำแล้วก็เนี่ยทาเอ่อเพิ่งจะทาเซรั่มนะคะ ไม่ได้ทาอะไรเลยจริงๆตั้งแต่เมื่อวานนะคะ อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะเวลามีแบบมีงานเยอะๆก็เนี่ยจะเกิดอาการขี้เกียจแบบเนี้ยแล้วทำงานอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ตลอดเลยเหมือนกัน <laughs> แล้วก็เอ่อเวลากลางวันเนี่ยนั่งนั่งอยู่นั่งอยู่เอ่อในบ้านเนี่ยนะคะที่บ้านก็คือแสงแดดเข้าดีดี <laughs> บ้านโปร่งแสงแดดเข้าดีๆเนาะเอออ่ะเดี๋ยวขอโบกเยอะๆหน่อย อ่ะ สรุปนะคะคืนนี้คืนวันคืนที่สิบห้านะคะของซีรีส์แล้วนะคะอ่ะผิวหน้าก็ยังเอ่อไม่มีเอฟเฟกต์ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอฟเฟกต์ที่ที่แบบ หน้าแหกหน้าพังอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะแต่ว่าความหมองคล้ำเนาะความหมองคล้ำมันก็มีขึ้นมาบ้างนะเหมือนเอ่อปกติเราเราทาเอ่อเขาเรียกอะไรนะทา whitening ทุกวันแล้วพอเราหยุด whitening นะคะมันก็แน่นอนว่ามันต้องมีความหมองคล้ำแล้วยิ่งช่วงนี้พี่นุชนอนดึกด้วยนะคะอ่ะ คืนนี้ไปแล้วเดี๋ยวพี่นุชต้องรีบไปปั่นงานต่อ <laughs> ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกบ้านจ้า